รายการ My Play Lady ขอเชิญทุกคนมาร่วมโครงการหนุ่มน่ากินโดยการประมูลหนุ่มน่ากินที่ท่านชื่นชอบค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพื่อที่จะได้ไปร่วมรับประทานอาหารที่ร้านหนุ่มน่ากินมันเลือก
นะที่สำคัญนะคะได้นำเงินทำบุญไปร่วมบริจาคในองค์กรที่หนุ่มน่ากินของเราเนี่ยเป็นคนเลือกแบบใกล้ชิดสุดๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หนุ่มน่ากินคนแรกของเรานั่นคือ
Train, train, come and go. My rum cocoa, my cold empty, shake, shake, sugary, shoo, shoo, flower, don't come back again.
หนุ่มน่ากินคนแรกเต๋อฉันทวิชช์ค่ะ เขาจะชวนสาวๆไปทำบุญที่มูลนิธิเพื่อการผ่าตัดหัวใจเด็ก และร่วมรับประทานอาหารกันที่ร้านอาหารแหลมเจริญซีฟู้ดนะคะ ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สาม ค่ะ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ค่ะ
สาวๆ คนไหนอยากไปร่วมทานอาหารและทำบุญกับเต๋อก็ง่ายๆค่ะ สามารถรวมตัวกันได้ตั้งแต่ สาม คนแต่ไม่เกิน ห้า คนนะคะ ร่วมประมูลเงินทำบุญผ่านทางระบบ เอส เอ็ม เอส ของรายการ โดยพิมพ์ แอล เอ เว้นวรรคตามด้วยคำว่าหนุ่มน่ากินและจำนวนเงินประมูล แล้วส่งมาที่ สี่แปดศูนย์ สองสองศูนย์ศูนย์ สาวๆ คนไหนประมูลเงินทำบุญสูงที่สุดก็จะได้ไปร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้กับเต๋อแล้วค่ะ